Orbitau เกมที่การันตีว่า ROI ภายใน 48 ชั่วโมง ถ้าคุณได้ตัวดีนะ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง satang pro Bitkub binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับอยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับแหมต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้ไม่เห็นหน้านิดนึงพอดี มันมืดไม่รู้ทำไมไฟมันมืดครับผมโอ้ช่างมันเดี๋ยวว่ากันใหม่สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับเกมนี้เลยครับผม Orbitau ก็เลย เรียกว่าเป็นเกมที่เปิด ประมาณเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมาเองนะครับ ไม่ได้นานอะไรเลย นี่ก็เดือนเข้าเดือนพฤษภาเนอะต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 7 เมื่อวันที่ 7 หรือวันที่ 6 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขามีทำการอัปเดตใหม่ ก็คือในส่วนของไข่ Immortal อย่างที่บอกครับว่าเกมใน ROI 48 ชั่วโมง ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ 48 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าหากว่าใครได้ไข่ดี คุณเอ๋ยคุณเอ๋ยคุณเอ๋ยเลยนะเว้ย ถ้าคุณได้ไข่ดีเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณจะ ROI โคตรเร็วเลย มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นด้วย ไปครับไป Orbitau ครับนี่ไฟบอสตุ้งตัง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  เราแล้วก็ในส่วนของตัวเกมมันมีตั้งหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการ swap เหรียญในแพนเค้กที่ PooCoin นี่เราจะรู้จักนะครับ สามารถคลิกไปได้นะ และอย่างหนึ่งเราจะสบายใจอย่างหนึ่งเวลาเราเล่นเกมพวกนี้เราจะรู้ว่าหูมันมีเหรียญปลอมเต็มไปหมดเลยในโลกใบนี้ เราสามารถดูในส่วนของ address ด้านบนได้เห็นไหม เห็นไหมครับกด copy ได้เมื่อกด copy แล้วมันก็จะจบทุกอย่างทุกอย่างก็จะจบเลยสบายใจเราก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยจะเป็นของปลอมไหมเหรียญปลอมไม่ปลอมเนี่ยเอาไปที่หน้าเว็บแล้วกดคลิกไปตามลิงก์ครับมันก็จะสบายใจ โอเคครับเรามาดูส่วนของตัวเกมดีกว่าตัวเกมครับนี่เลยถ้าหากว่า พูดง่ายกว่านะมันเกมที่แบบซื้อไข่ ถ้าเราซื้อไข่มาแล้วเอาไข่มาฟักเราก็จะได้ของพวกนี้ได้ตัวละครพวกนี้ ซึ่งตัวละครพวกนี้ครับ มันก็จะสามารถเอาไปทำการต่อสู้ในเกมได้ แล้วมีหลากหลายโหมดไม่ว่าจะเป็น PVP โหมด Story ต่างๆ นานามีเยอะแยะมากมาย แน่นอนว่าผมจะพยายามพูดให้น้อยที่สุดในส่วนของข้อมูลตรงนี้ เพราะว่าเราอยากที่จะ พาทุกคนเข้าเกมมากกว่า คือถ้าเกมไหนไม่ได้เข้าเกมอาจจะพูดเยอะไง แต่ถ้าเกมไหนเขาไม่ตั้งใจจะเข้าเกมก็จะพูดน้อยๆนิดนึง ตัวไข่ครับเป็น NFT นะครับผมนี่ทุกคนตรงนี้นะครับผมต้องบอกนะครับว่าไข่ Immortal หมดแล้ว คือหมดเร็วมาก เห็นว่ามีอยู่ 2,500 ฟองมั้งที่ทำออกมานะครับ ก็หมดไปแล้วเรียบร้อยเลยโหรวดเร็วทันใจจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เป็นในส่วนของ white paper ก่อนเลยนะครับ ด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะ เราจะไม่แบบอุ้ยไม่ช้าไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ไม่ไม่เราจะค่อนข้างเร็วนิดนึง ในส่วนของตัวเกมOrbitau นะครับผมเนี่ย Seven Deadly Sin 7 บาปอันตราย เป็นเกม Idle Blockchain Game นะครับผมอันนี้ผ่านกันไป แล้วก็ Developer ครับทำการเปิดหน้า รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของเวียดนามนะ ถ้าเดาไม่ผิด แต่มีการลงทุนถึง 400 ล้าน USD เฉียวไม่ธรรมดาครับ รวมถึง partner ต้องบอกว่า partner นี่ไม่ธรรมดานะ เยอะด้วยแล้วก็ดีด้วย เรียกว่าเจ้าใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย เขาบอกว่า artwork เขาทำเองหมดเลย ไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปจ้างใคร พูดง่ายๆคือเป็นของบริษัทเขาเอง เพราะฉะนั้นเรื่องลิขสิทธิ์สบายใจได้หายห่วง 100%เลยครับ ในส่วนของทีมครับนี่อันนี้ทีมนะครับผมต้องบอกตรงๆว่าผมก็ไม่ได้รู้จักคนพวกนี้นะแต่ว่าเราก็ดูไปเขาก็โชว์ว่ามีอะไรอะไรอะไรยังไงบ้างที่มาที่ไปแต่ละคนนะครับผมนี่ในส่วนของ partner ที่ผมบอก NGC AU 21 Capital นะครับ X 21น่าจะเป็นพวกนี้น่าจะเป็นในส่วนของเวียดนามนะถ้าให้ผมเดานะ Monster Box ต่างๆนานา LD Capital Lada ไอ้นี่ที่ผมคุ้นๆอยู่ คุ้นๆมากคุ้นมาก นี่คือ GameFi โปรเจกต์แรกครับ เราจะใช้เหรียญที่มีชื่อว่า TAUM นะครับผมเดี๋ยวเขาบอกว่าตั้งใจจะทำให้เหรียญเนี่ยอยู่ให้ยาวๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคาเหรียญกันด้วยแต่เปิดเกมถึงตอนนี้จะเป็นยังไง เรียกว่าดูให้ครบจบในที่เดียวเลย ตัวเกมครับผมมีทั้งหมด5คลาสนะครับ จะมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มีน้ำไม้ขออนุญาตนะ เรียกแบบง่ายๆเลย ไม่ใช่แบบ ocean ember อะไรเงี้ย น้ำ ไม้ ไฟ พืชโลก โลก โลก earth โลก แล้วก็ในส่วนของแร่ธาตุนะครับ เป็นทั้งหมด5คลาส 5 ระดับ แล้วก็จะมีในส่วนของ3 primary เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะลักษณะพิเศษของแต่ละคนก็จะต่างกัน จะมีในส่วนของ Strength Int Agi มี 3 แบบนะครับ กายภาพ แข็งแรงกายภาพ ความฉลาด แล้วก็ความเร็ว อันนี้เป็นการแบ่งระดับนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดู ต้องไปดูวันนี้ผมต้องไปดู ต้องพยายามพูดให้น้อยสุดเพื่อจะไปดู Player can join together co-op คือมันจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายหลากหลายเลยนะครับในเกมนี้เยอะแยะเลย แต่ผมพาไปดูพาไปดูจริง อันนี้แค่ดูแบบคร่าวๆไปก่อนหูใจนี่ผมอยากเล่นละถามว่าผมเล่นเป็นไหมต้องบอกก่อนนะ ผมยังเล่นไม่เป็นเลยแต่ว่ามีไข่ละ2ใบ <laughs> เป็นคนที่มีไข่แล้ว2ใบครับบางคนอาจบอกอ๋อไข่เป็นนั้นเหรอไม่ใช่ ผมหมายถึงไข่ในเกมนะครับ มีอะไรบ้างอันนี้เป็นในรูปแบบของโทเค็นเรียกว่าระบบนิเวศของโทเค็นนะครับ แบบนี้ คือเขาบอกว่าตัวเกมนี่มีการ burn ที่ดีด้วย มันดูดีตรงที่ว่าเฮ้ยเขามีตัวเกมดี ดีจริงๆ นี่อันนี้เหรียญหลักที่เราใช้เราจะพูดถึง TAUM อย่างเดียวนะครับ เพราะตอนนี้ผมเห็นแล้ว TAUM ใช้งานเยอะแล้วก็สามารถซื้อได้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน อันนี้ในส่วนของtokenomics ของโทเค็นนะครับผมจะบอกเสมอว่าเฮ้ยถ้าว่าเขา play to earn ให้น้อยๆเนี่ยโอกาสที่เกมนั้นจะอยู่ยาวค่อนข้างสูง ซึ่งผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ถ้าว่า play to earn น้อยๆเนี่ยแล้วไม่ทำอะไรที่มันแบบเฮียๆเกินไป ผมมองว่าเกมก็น่าจะอยู่ได้ระยะยาวระดับหนึ่งเพียงแต่ว่า core team ไม่ถึง 15%ก็ที่ว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผมอันนี้แต่ถึง play to earn คือ 25%บวกกับ staking เห็นไหม15%รวมเป็น40%ก็เรียกว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ อันอื่นก็คือเยอะๆๆว่ากันไป แต่หลักๆจริงๆนะ ถ้า partner ถือเหรียญแล้วเทนะร้องไห้กันไปเลยเป็นโอเคครับ มาดูตรงนี้กันครับผม อันนี้อะไรวะ ในรูปแบบของบล็อกเชนเขาจะทำประมาณนี้นะครับ ผ่านไป Unity Binance Smart Chain อันนี้เป็น roadmap ครับ roadmap นะครับ roadmap Q1 นี่ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วบางส่วนนะครับ ในส่วนของ NFT Market นี่ก็เปิดแล้วนะครับผม ก็มี Tower มั้ง แล้วก็มี Quest Story มีแล้ว PVP มีอย่างไรมาไปดูอีกทีนึง ตอนนี้ถึง Q2 นะครับ Q2 มีกิลโอ้โห ต้องบอกว่าเกม NFT เกมPlay to Earn Click to Earn พวกเนี้ย เกม crypto กันผมขออนุญาตพูดว่าเกม crypto หลายๆเกมนะ ที่ไม่ใช่เกมรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นบริษัทใหญ่จริงๆอ่ะ ระบบกิลนี่ยากมากเลยนะ ที่จะมาถึงมันไม่ใช่แบบ MIR4 AT Ragnarok อะไรนะ โยกังอะไรมันนะอีกเรื่องหนึ่งเพราะมันเป็นเกมที่แบบมีชื่อดังมาอยู่แล้วแล้วมันเป็นแต่ว่าถ้าเป็นเกมใหม่ๆที่โผล่มาเงี้ยโอกาสที่ถึงระดับกิลเนี่ยยากมาก แต่ก็ต้องรอดูครับไม่แน่นะครับผมตัวเกมนี้ มีความน่าสนใจในระดับหนึ่งเหมือนกัน อันนี้หน้าเดียวกันนี่หว่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เข้าเกมเลยดีกว่าเราจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่า สำคัญจริง ๆ คือเราอยากจะโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ยตัวเกมมันเป็นยังไงนะครับผมโอเค ไปเข้าเกมเลยดูในส่วนของ ถ้าหากว่าใครอยากเริ่มเล่นเกมบอกก่อนนะในส่วนการเริ่มเล่นนะครับผมแน่นอนว่าคุณก็ต้องมี ไข่ก่อนนะครับมันมีไข่แล้วก็ไข่นะครับ มันมีขายอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการซื้อให้ดูขำๆก่อน เอาเป็นเนี่ย Earth กัน Earth Egg ตรงนี้แต่ผมจะกด buy ปุ๊บอ้าวซื้อไม่ได้เพราะเราไม่มีเหรียญเขาไงล่ะโธ่เอ้ยเอาละครับผมตรงนี้นะครับสำคัญคือเราก็ต้องทำการซื้อเหรียญนะซื้อเหรียญนะครับเดี๋ยวผมซื้อประมาณ500เหรียญน่าจะได้นะเดี๋ยวซื้อไข่ไปเล็กๆสักใบหนึ่งซื้อให้เหรียญโอเคครับไปที่อย่างที่บอกครับไปที่หน้าเว็บนะครับ มันจะมีอยู่ โอ้ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเฮ้ยขึ้นหน่อยเฮ้ยอ่ะเนี่ยครับผมกดตรงนี้ไปก็ได้ครับคลิกไปเลย PooCoin ปุ๊บเพราะฉะนั้นเราจะสบายใจว่าอย่างน้อยเราไม่โกงนะ ราคาเหรียญครับ เรียกว่าจากยอดดอยสู่ยอดเขานะแต่ก็ว่าเรามองว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บุคคลเพราะว่ามันการซื้อขายกันค่อนข้างจะเรื่อยๆจริงๆเรื่อยๆจริงๆเรื่อยๆจริงๆโอเค ผมจะทำการซื้อสัก500เหรียญนะครับ เพื่อที่จะทำการซื้อไข่เมื่อสักครู่นี้ โอเค BUSD นะครับผมเท่าไหร่500ได้ไหมมีตังค์พอป่ะ ได้อยู่21ดอลลาร์นะครับผมซื้อ500เหรียญเนี่ย TAUM นะครับผมนะเหรียญกด swap ครับ ตรงนี้อาจจะพูดไม่เหมือนกันนะคนก็ swap swap swoop swap serve แล้วแต่นะ <coughs> แต่รู้ว่ากดปุ่มเดียวกันแล้วกัน กดเย็ดกดนู่นนี่นั่นไป กดรอจนกว่าในส่วนนี้จะขึ้นมาครับ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ น่าจะได้มาแล้วมั้ง ได้มาแล้วครับ balance กลายเป็น500นะครับผมขออนุญาต add ในส่วนของชื่อเหรียญก่อนนะครับนี่ผมจะ add ตามนี้นี่เห็นไหม copy มาเลย แล้วผมก็จะ add ลงในส่วนของ MetaMask ของผมนะครับ เหรียญผมก็หลายเหรียญอยู่นะ วางไป TAUM นะครับดึบได้ละ500เหรียญ import แทมโป๊ะปะโป๊ะปะเรียบร้อยครับ เอาละเราเข้ามาสู่เกมกันต่อเลยดีกว่า <coughs> ฉันมีตังค์แล้วและฉันจะทำการซื้อ ผมจะซื้อนี่นะครับผมนี่ไข่ใบนี้ทำไมขยับแล้วไข่มันสิแปลกวะ <laughs> โดนบีบ อุ้ย390เอง เอาละสิ เอาละสิ ซื้อนะ ขออนุญาตซื้อนะครับผม ขออนุญาตซื้อนะครับผม390นะครับผมซื้อหนึ่ง โป๊ะนี่ครับผมรูปแบบการซื้อไข่นะครับ จะเป็นประมาณนี้เนี่ยให้ดูกันเห็นๆไปเลย จะจะไปเลยเรียกว่าเห็นกันจะจะไปเลย ยังไม่ถึงจุดเล่นเลยนะเนี่ยนี่คือการซื้อล้วนเลยนะเนี่ยโอ้โห เรียกว่า มาถ้าเราจะเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลานะคลิปนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยอาจจะนานไปหน่อย โอเคครับน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เรียบร้อยนะเสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหมกดไปปุ๊บ ครั้งแรกครับในการกดครั้งแรกมันคือการยืนยันว่าเฮ้ยคุณจะซื้อจริงไหมครั้งที่2คือการกดเพื่อให้เสียตังค์แล้วนะถ้าหากว่าเช็คอะไรยังไงดูในส่วนของหน้าต่างที่มันขึ้นมาของหน้า MetaMask อะพอมันขึ้นมาคุณจะกดอะไรคุณก็เช็คดีๆนี่เรียบร้อยผมได้แล้ว successful ครับผมไปเอาละไข่ได้ซื้อไปแล้วครับเรียบร้อยเมื่อกี้390ค่อนข้างถูกนะครับแต่ที่จริงอ่ะถ้าอยากจะซื้อจริงๆผมอยากซื้อตัวนี้ไว้ผมพายดูก่อน นี่ Immortal Egg เขาบอกว่าไข่พวกนี้เป็นไข่ที่มีมูลค่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆแล้วก็ราคาจริงราคามันอยู่ที่ไหนฮัลโหลฮัลโหล นี่1,000เองครับ1,000เอง1,000เองก็ไม่ได้แพงอะไรเลยก็รู้สึกว่าแต่พอดีผมเอาตังเข้ามาไม่พอ <laughs> ไม่ใช่ไม่พอหรอกคือผมเอาตังไป earn ในส่วนของที่อื่นไปเน้นหมดแล้วไง <laughs> ก็เลยไม่ได้มีตังเล่นก็เลยเหลืออยู่แค่ประมาณ500 บาทพูดง่ายๆก็เลยใส่เข้ามาเนี่ยไข่เมื่อกี้นี้ซื้อมาประมาณ3เกือบ400นะครับผมเรียกว่าเกือบบาทต่อบาทเลยทีเดียวเอาละมาดูในส่วนของนี้กันครับเมื่อกี้นี่อันนี้คือไข่ <coughs> ที่ผมต้องการซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่นี่ไข่ที่ ผมมีตั้งแต่แรกๆแล้วนะรวมแล้วมี3ฟองผมมองว่าถ้ามีฟองเดียวมันจะลำบากไงตอนแรกก็ลองกดซื้อดูตอนหลังก็เลยอ่ะโอเคเข้าใจแล้วก็ลองก็กดซื้อเอาละเดี๋ยวเราจะกด Open ไข่กันนะครับ Open ไข่นะจะได้อะไรบ้างเขาบอกมาแล้วว่า number 8 ย้อนอยู่ Open 5 ขั้นต่ำนะเรา5 2เลยเรามี2ก็กด2มาเลย เขาบอกถ้าไข่ถ้าเปิดมาแล้วได้5ดาว คุณเอ๋ยเขาบอกว่าคุณเอ๋ย48ชั่วโมง คุณเอาไปเลยนะครับผมเอาไว้คืนทุนชัวร์48ชั่วโมงถ้าได้5ดาวเพราะฉะนั้นถ้าเปิดมา2ตัวผมจะได้หรือไม่ แล้วทุกคนก็ต้องรู้นะครับว่าทุกการกระทำบนโลก crypto มันจะเสียค่าธรรมเนียมนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ้ยไม่บอกเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมจะเป็น BNB นะครับในส่วนที่แบบเฮ้ยฉันอยากเล่นอ่ะแต่เล่นไม่เป็นอ่ะถ้าอยากตั้งใจเล่นจริงอ่ะทักมาคุยส่วนตัวนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าอะไรยังไงตรงไหนยังไงนะครับ <coughs> ตื่นเต้นว่ะ เปิดแล้วไงต่อ ไม่เห็นนะอ๋ออยู่นี่นี่โซนฮีโร่ดูก่อนนะนี่ฮีโร่นี่นะ1 2 3อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเขาจะเป็นตัวอย่างนี้ก่อนเหรอ กี่ดาวอ่ะดูยังไงวะ <coughs> 1 ดาวโอ้ยจริงอ่ะเว้ย โอ้โห <coughs> อย่างว่าแหละครับผมเราควรที่จะซื้อเป็นในส่วนของImmortal เนาะ <laughs> ไม่ใช่ไข่แบบนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะซื้อทำการซื้อ ไข่แบบ Immortal ดู แล้วเดี๋ยวอาจจะทำคลิปที่2อีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นคลิปแรกเรียกว่าแนะนำก่อนละกันคลิปที่แนะนำกูก็ไม่น่าแนะนำอะไรกันเลย โอเค ผมพาไปดู1 2 3เอ้ย เอ้ยฮีโร่ฮีโร่ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ ในส่วนของฮีโร่นะ ตัวผมขี้เหร่มาก <laughs> แต่ช่างมัน ในส่วนของฮีโร่นะครับ ถ้าหากว่าเรา มีช่องเห็นช่องไหมครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8ช่อง ยิ่งช่องเปิดเยอะเรายิ่งสามารถใส่อาวุธได้เยอะ นั่นหมายความว่าพลังโจมตีหรือว่าแต่ความแข็งแกร่งก็จะเยอะขึ้นแน่นเอง แต่ถ้าหากว่า ช่องมันน้อย แต่อันนี้เปิดได้1 2 3ช่อง ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยแข็งแกร่งกว่าตัวที่1ครับพูดง่ายๆคือ ตัวละครที่มีอาวุธเยอะก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา อย่างตัวนี้มี4ช่องเลย1 2 3 4อ่ะโอเค ไม่แน่นะ ไม่แน่นะอาจจะดีก็ได้นะ เอ้ย ไม่แน่นะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า กดไปที่เกมนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะครับ เราต้องทำการ deposit ตรงนี้ก่อนนะ deposit นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ในหน้ากระเป๋าใช่ไหมครับ คือเรามีฮีโร่อยู่ในกระเป๋า แต่ว่ายังไม่เอาเข้าเกมเราฮีโร่เข้าเกมก่อน เพราะว่าในเกมเชื่อว่าน่าจะเป็น off chain แต่อย่างที่บอกครับว่าเราเล่นกันครั้งแรกนะ ให้ทุกคนได้เห็น เอ้ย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 ว้า BNB จะหมดแล้ว ใครใจดีเติม BNB หน่อยดิ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ deposit ในส่วนของฮีโร่เข้าไปแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นตัวเคลมเหรียญนะครับ ก็คือถ้าว่าคุณทำ quest ต่างๆ นานาข้างในเกมอ่ะคือผมทำไปแล้วแบบเช็คอินรายวันอะไรเงี้ยมันก็จะได้เหรียญอยู่นะครับผมแล้วก็เอาเหรียญมาใช้ได้ ยังไม่พูดถึงนะตรงนี้เรามาดูเกมก่อน เพราะว่าถ้าพูดเยอะพูดทั้งครบหมดก็คงจะลำบาก ในส่วนของการเล่นเกมก็ลงทะเบียนกันด้วยนะ มีให้ลงทะเบียนนะครับผมพอดีผมกดไปแล้วนะก็เลยไม่ได้โชว์ลงทะเบียน นี่เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอยู่นะ แต่มึงทรงเดียวกันหมดเลยนะ <laughs> อ่ะโอเค บอกว่าเล่นยังไงบอกตรงๆนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ นี่อินอันนี้ได้มาจาก quest ที่ผมได้จาก quest ครับ มีการคอมบงคอมบิอะไรเดี๋ยวว่ากัน โอเคครับป้าเราไปในส่วนของเล่นเลยครับ เข้าเลย Story Mode ง่ายๆเลยครับผมเราต้องไป Story Mode นะ แล้วก็ทำการต่อสู้คลิก นี่ power เท่านี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลองกด battle ดู ผมยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะได้เหรียญในเกมด้วย โอเค battle ไหม battle เอาละ ดูก่อน เขาบอก เกมไม่ขี้เหร่เลย ผมบอกตรงนะไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้รู้สึกถึงความขี้เหร่นะตัวเกมเนี่ย โอเคโอเคโอ้โห โอ้โห ยิ่งเรายิ่งเอายิ่งดี นี่ก่อนแป๊บนึงนะ home เลย ขอ home ก่อน โอเค โอเคครับผมเมื่อสักครู่นี้เราก็ทำการจบไปแล้วนะครับ การต่อสู้หนึ่งครั้งโชว์ครั้งเดียวพอที่จริงควรจะเล่นทั้งหมดแต่ว่านี่เราจะเห็นว่าต้องมี Daily Quest นะครับ Daily Quest ต้องควรจะทำให้หมดนะ Earn UORI 1 time collect ตรงนี้ปึ๊บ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 อะไรก็ตามก็ว่ากันไปนะครับผมก็แนะนำให้ทำให้หมดนะครับผม Daily Mission 15 15ชั่วโมงเฮ้ยโอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการเล่นให้หมดเลยนะครับผมเรียกว่าอันนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะในส่วนของตัวเกมนี้โอ้โหน่าเล่นน่าเล่นจริง แล้วราคาเหรียญเนี่ยอ่ะดูดิเนี่ยนะเดี๋ยวนะเห็นนะทุกคนป่ะนี่เหรียญในเกมนะ20เหรียญนะกดเคมขออนุญาตนะครับผมจะกดเคมอย่างนี้เห็นไหมกด U 20ฟรีโอ้จะมีค่าธรรมเนียม50นะถ้ากดเคมคือเสียค่าธรรมเนียม50นะเพราะฉะนั้นก็รอเวลาไปนะครับรู้สึกว่าจะลดวันละ10หรือ 20%เนี่ยตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กด swap ตรงนี้นะครับผมนี่กด swap นี้7 R 7 ORI เท่ากับ1 TAUM นะครับผมตรงนี้อันนี้ชัดเจนนะ อันนี้ชัดเจนนะครับผมชัดเจนมากโอ้เดี๋ยวขออภัยนิดนึงในส่วนของเสียง พอเข้าเกมปุ๊บแหมเสียงมึงมาเลยดีนะเป็นเข้าเสียงตอนเกมประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเกมประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเวลาเนี่ยไปเล่นต่อว่ากันทีหลังครับผมวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเกมนี้ มาดูกันถ้าว่าคุณได้ตัวดีๆผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับถ้าได้ตัวผมก็อาจต้องใช้เวลานิดนึงแต่ก็บอกว่าไม่เกิน20วันนะเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเขาบอกว่าไม่เกิน20วันก็น่าจะกำไรแล้วโอเคขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ